สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่าง 15 วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวลัคนาราศีมังกร การงานมีความโดดเด่นมากเลยค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ การงานของชาวลัคนาราศีมังกร 2566 การงานโดดเด่นดาวพระศุกร์เจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานเลยค่ะโยกหน้านะคะ ดวงชะตาอยู่ในเรือนกระดุมพระคือการเงินมีโอกาสเปลี่ยนงานค่ะ ชาวมังกรใครที่ต้องการหางานใหม่โยกย้ายแผนกนะคะตำแหน่งคุยกับคนในองค์กรเลยค่ะ มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็มีเครดิตทางการงานด้วย ผู้ใหญ่เชื่อถือมากขึ้น มี connection มากขึ้นนะคะ ช่วงที่ชาวมังกร ช่วงนี้นะคะ ชาวมังกรจะต้องมีไอเดียมากขึ้นด้วย แต่ก็ยังมีความเครียดอยู่นะคะ กับระบบการงานใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ คือยังไม่คุ้นเคยประมาณนั้นนะคะ มีเกณฑ์ในการเก็งกำไรด้วยค่ะ สมมุติถ้าหากว่าจะวางแผนทำอะไรนะคะ ช่วงนี้มีความภูมิใจเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ภายใต้ การปกครองด้วยนะคะ คือถ้ามีลูกน้องบริวารหรือเจ้านายมอบหมายให้ทำงานโดยมีลูกน้ององค์กรบริวารอะไรอย่างนี้ก็จะรู้สึกมีความภาคภูมิใจด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานชาวราศีมังกรนะคะ เป็นช่วงที่อารมณ์หงุดหงิดได้ง่าย ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ อารมณ์อย่าแปรปรวน เพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวพระเสาร์นะคะธาตุไฟทั้งคู่เลยค่ะ จะทำให้ท่านแบบคืออารมณ์ไม่จอยเลยนะคะ ต้องพยายามนะคะ ควบคุมอารมณ์ไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานจะได้ไม่มีปัญหา การเงินค่ะ มีเกณฑ์ที่ใช้เงินไปกับครอบครัวบ้าน ปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น รีโนเวทบ้านใหม่ด้วยนะคะ ใช้จ่ายเงินไปกับออฟฟิศสำนักงานบ้าน เพราะว่าชาวมังกรมีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับบุตรหลาน แล้วก็บริวารมีเกณฑ์ได้เดินทางไปที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปเงินเข้าไม่ขาดเงินฟุกๆเข้ามาได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต้องวางแผนบริหารการเงินให้ดีนะคะ จะได้ไม่ช็อตต้องระวังด้วยค่ะ รายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพคนในครอบครัวนะคะ จะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนในครอบครัวค่ะ หรือทำบุญการกุศลใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางต่างประเทศด้วยนะคะ ชาวมังกรเดินทางไกลด้วยยิ่งดีนะคะ แล้วก็เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมังกรก็ฟังหูไว้หูนะคะ จะจริงหรือไม่จริงไม่ต้องเก็บมาบรรยายพิจารณาอะไรทั้งนั้นนะคะ จะได้ไม่มีเรื่องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะบางครั้งเครียดเครียดไปก็เหวี่ยงวีนได้เช่นกันนะคะ อารมณ์เป็นที่ตั้งเลยนะคะ ความรักค่ะความรักชาวลัคนาราศีมังกรคนโสดอย่าไปไหนในที่เปลี่ยวที่มืดคนเดียวอันตรายนะคะภัยที่จะเข้ามาถึงตัวได้ต้องระวังค่ะสำหรับคนโสดนะคะส่วนคนมีคู่มีอารมณ์ทางเพศมากยิ่งขึ้นค่ะมากถึงมากที่สุดนะคะไม่อะไรร้อนแรงขนาดนั้นก็ชาวลัคนาราศีมังกรถ้าผู้หญิงผู้ชายนะคะมีความต้องการ มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะบางคู่บางคนโดยเฉพาะคนที่มีแฟนแล้วนะคะแล้วก็ติดแฟนตลอดเลยนะคะไม่ไปไหนเลยค่ะแฟนไปไหนไปด้วยช่วย2 บาทรักใคร่กันดีแต่มีเวลาให้กันน้อยนิดมากเลยนะคะลองประคับประคองความรักให้ดีเข้าอกเข้าใจกับแฟนแล้วก็เข้าไปมาหาสู่นะบางคู่ก็แตกแยกเลิกราด้วยอยู่กันคนละบ้านคนละที่อะไรก็ปรับจูนเข้าหากันนะคะเพื่อครอบครัวที่อยู่เย็นเป็นสุขมันก็จะได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะชาวมังกรต้องทำบุญหน่อยค่ะทำบุญนะคะแก้เคล็ดดวงชะตาถวายสังฆทานยาแล้วก็ใบมีดโกนนะคะตัดให้ขาดจุบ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 แล้วก็หมออ้อยไม่ใช่ค่ะเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตานะคะเพราะฉะนั้นชาวมังกรไปเลยค่ะไปที่วัดเลยนะคะถวายสังฆทานยาและก็ใบมีดโกนนะคะใส่ไปในสังฆทานยาด้วยนะคะและท่านก็จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะเพราะดวงชะตาของท่านจะต้องทำบุญแก้เคล็ดกับสิ่งนี้หมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ด้วยนะคะช่องชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok และทาง Facebook ชมได้3ช่องทางค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ชมไลฟ์สดของหมออ้อยนะคะ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยได้ที่ 0988556364 ID Line punyawat.oil สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นร่ำรวยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสมหวังสำเร็จทุกประการสวัสดีค่ะ